สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับในนะครับทดลองออกอากาศในนะทดลองออกหวยนะครับลองมาสุ่มตัวเลขดูนะครับเนาะอ่ะทำขำๆนะฮะทำขำๆแล้วกันนะครับเผื่อนะครับเผื่อจะถูกนะอ่ะไม่แน่นะฮะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งอ่ะลองดูแบบนี้นะครับเออเผื่อกดกดมานี่เผื่อเผื่อมันมาเข้าเลขหน้าเลขท้ายนะครับเผื่อมาเข้าเลขท้ายสองตัวเผื่อมาเข้ารางวัลที่หนึ่งอ่ะก็ไม่แน่นะฮะเนาะอ่ะลองมาดูด้วยกันนะฮะว่าจะสุ่มตัวเลขว่าจะทำยังไงนะครับว่าจะได้ในเลขไหนนะก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะเออว่ามีตัวช่วยนี่เลยนะครับตัวช่วยมาดูนะครับมาดูในที่ในนะครับเลขหน้ากันก่อนเลยนะครับเนาะอ่ะก็จะกดสตาร์ทไปเลยนะครับไปอยู่ที่ตรงไหนตรงลูกศรนะครับเนาะอ่ะอันนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสี่นี่เป็นสี่อ่ะเอาแบบนี้แหละขี้เกียจไปคำนวณนะครับสี่แล้วนะครับเนาะเลขหน้าต่อไปตัวที่สองเลขหน้าสามตัวในหลักสิบเลขที่ออกแต่แต่แต่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าสามตัวนะครับเลขที่ออกเตียวเตียวหมุนเตียวเตียวเจ็ดนะครับสำหรับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่ในสี่หนึ่งเจ็ดเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหมุนหาในหลักร้อยนะครับว่าจะเป็นในเลขไหนนะครับและแล้วเลขก็มาหยุดอยู่ที่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ในหลักร้อยส่วนในหลักสิบเลขหน้าสามตัวนะครับเนาะจะไปอยู่ที่ไหนนะครับปั๊บเข้าให้อ่ะหนึ่งอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะต่อไปในหลักหน่วยเลขหน้านะครับจะเป็นเลขไหนจะเป็นเลขที่สมาชิกคิดไว้หรือเปล่าอ่ะให้ผมเดาผมว่าเลขห้าไหมเลขเก้าผมเดายังไม่ถึงอยู่นะครับอ่ะได้แล้วนะครับสำหรับอ่ะเขียนผิดเนาะเลขหน้าต้องอ่าศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะแบบนี้สินะครับ เลขหน้าทั้งสองครั้งนะฮะครั้งแรกเป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะครับครั้งที่สองเป็นศูนย์หนึ่งเก้า ขอให้โชคดีแล้วกันต่อไปเป็นเลขท้ายนะครับเนาะอ่ะเลขท้ายในหลักร้อยนะครับเนาะจะได้เลขไหนเลขท้ายในหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะฮะ หลักร้อยได้เลขนี้นะครับอ่ะศูนย์นะครับ ต่อไปหลักสิบนะครับหลักสิบในเลขท้ายนะครับจะได้เลขไหนหมุนติ้วติ้วติ้วมาหยุดอยู่ที่เลขเจ็ดอ่ะเจ็ดอีกแล้วมีแต่เจ็ดนะฮะ แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะลูกศรจะชี้ไปในที่ในเลขไหนนะครับเนาะอ่ะเลขศูนย์อีกแล้วนะครับเนาะ ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับต่อไปนะฮะในครั้งที่สองนะฮะในหลักร้อยเลขท้ายนะครับลูกศรจะจุดอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ เลขไหนต่อไปในหลักสิบนะฮะเลขท้าย สามตัวครั้งที่สองนะครับ หยุดอยู่เลขสามนะครับเนาะอ่า แล้วก็ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยหมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป เลขไหนอ่ะให้เดาเป็นเลขแปดอ่ะ นะเดาก็ไม่ถูกอีกแล้วนะครับ อ่ะสำหรับในที่ในเลขท้ายสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ครั้งที่สอง เจ็ด สาม สามขอให้โชคดีและแล้วนะฮะก็จะเป็นในที่ในเลขท้ายสองตัวนะครับเนาะอ่ะเลขท้ายสองตัวในหลักสิบนะครับจะได้เลขไหน ลุ้นกัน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 ลุ้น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 อ่าหยุดอยู่ที่เลขสาม นะครับในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย นะครับจะเป็นเลขไหนนะครับจะเป็นเลขที่คิดไว้หรือเปล่าผมคิดไว้ไม่ไม่ไม่ห้าก็สามอ่ะ เออเกือบเป็นห้าแล้วอ่ะสี่นะครับ สาม สี่นะครับสำหรับในที่ในเลขท้ายสองตัวและแล้วก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งบัตรที่นี่นะครับอ่ะ รางวัลที่หนึ่งนะครับอ่ะหมุนเข้าไปนะครับสำหรับในที่ในหลักแสนนะครับก็จะเป็นในที่ในเลขแปด นี่ เลขแปดนะครับเลขแปดในหลักแสนส่วนในหลักหมื่น นะครับ หลักหมื่นจะได้เลขไหนนะครับอ่ะให้เดาอีกผมว่าเลขสี่ นี่เออเดาแม่นเดาแม่น เออเดี๋ยวมาถือรางวัลที่หนึ่งดีไปดิท้ายถือ ปั๊บต่อไปนะครับ เลขไหนนะในที่ในหลักพันนะครับในหลักพันก็จะเป็นในที่ในสามนะฮะ อ่ะได้หลักแสนก็คือแปดนะครับหลักหมื่นเป็นสี่หลักพันก็จะเป็นในที่ในสามนะครับส่วนในที่ในหลักร้อยหลักร้อยนะฮะจะได้เลขไหนนะครับอ่ะ หมุนกันเลยนะครับหลักร้อยหลักร้อย ปราบก็ให้นะฮะก็จะเป็นในที่ในเลขห้านะครับ หลักร้อยได้ ได้เลขห้า นะครับ ส่วนในที่ในหลักสิบนะ หลักสิบ ไปเลยครับแหมหมุนเข้าไปอ่ะหมุนแรงๆหมุนแรงๆหมุนแรงๆนะฮะลูกศรจะไปตกที่ไหนนะครับสำหรับในหลักสิบ มาเลขหกนะฮะ นี่อ่ะจะเป็นตัวเลขที่สมาชิกคิดไว้หรือเปล่านะครับและแล้วในหลักหน่วยแล้วของรางวัลที่หนึ่งนะฮะจะเป็นเลขไหนนะครับสามไหม เป็นศูนย์นะครับ อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับในที่ในทดลองหมุนทดลองสุ่มดูนะครับในตัวเลขนะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในรางวัลเลขหน้านะฮะผลที่ออกก็เป็นสี่หนึ่งเจ็ดครั้งที่สองเป็นศูนย์หนึ่งเก้านะครับส่วนในที่ในเลขท้ายสามตัวเป็นครั้งที่หนึ่งเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ครั้งที่สองเป็นเจ็ดสามสามเลขท้ายสองตัวนะฮะก็จะเป็นในที่ในสามสี่ สามสี่นะฮะแล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในแปดสี่สามห้าหกศูนย์ แปดสี่สามห้าหกศูนย์แต่แต่ในนะครับเนาะอ่ะส่วนในเลขข้างเคียงนะครับข้างเคียงก็จะเป็นในที่ในแปด สี่สาม ห้าหก หนึ่ง แปด สี่สาม ห้า ห้าหกหนึ่งก็ต้องเป็น ห้าหกเก้าใช่ไหมเนี่ยเนาะมันเป็นข้างเคียงแบบนี้ไหมเนี่ย อืมน่าจะใช่แบบนี้แล้วเนาะ <laughs> อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับในที่ใน นะครับ เลขหน้าเลขท้ายนะครับสองตัวแล้วก็รางวัลที่หนึ่ง สำหรับในประจำงวดของในวันที่นะครับหนึ่งมีนานะครับ นำไปลุ้นแล้วกันนะครับหนึ่งมีนาปีสองห้า หกแปดนะครับสัญจรพังงานะครับก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับกับในหวยรัฐบาลนะครับสำหรับวันที่หนึ่งมีนาหวยสัญจร พังงานะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ